สวัสดีครับนักเรียนชั้นป .สาม เป็นยังไงบ้างครับ เจอกับเกมมาริโอที่ครูสร้างขึ้นมา โดยใช้โปรแกรม PowerPoint สนุกไหมครับ ถ้านักเรียนอยากจะสร้างเป็นนะครับ นักเรียนต้องเข้าใจหลักในการทำงานก่อนนะครับ เพราะการทำงานอย่างมีขั้นตอนหรืออัลกอริทึมนะครับ เราจะนำมาใช้ในการเขียนโปรแกรมขั้นพื้นฐานครับ งั้นเรามาดูกันเลยว่าขั้นตอนในการทำงาน หรือการเขียนโปรแกรมขั้นพื้นฐาน โดยการสร้างกระบวนการอย่างเป็นขั้นตอนนั้นเป็นยังไงนะครับ อัลกอริทึมคือขั้นตอนวิธี เป็นกระบวนการแก้ปัญหาที่สามารถอธิบายออกมาเป็นขั้นตอนที่ชัดเจน เช่น การนำข้อมูลเข้า แล้วจะได้ผลลัพธ์เป็นอย่างไร ซึ่งทำได้โดยการเขียนบอกเล่า การวาดภาพ หรือการใช้สัญลักษณ์นะครับ การแสดงขั้นตอนวิธีการแก้ปัญหาโดยการเขียนการบอกเล่า คือการใช้ข้อความที่เป็นภาษาพูดในการอธิบายลำดับขั้นตอนวิธีการแก้ปัญหา ตัวอย่างเช่น โป้ เขียนอธิบายลำดับขั้นตอนการเลือกซื้อส้ม หนึ่ง กิโลกรัม ขั้นตอนก็คือ หนึ่ง หยิบถุงพลาสติก สอง หยิบส้มใส่ถุงพลาสติก สาม นำส้มชั่งบนเครื่องชั่ง สี่ ตรวจสอบเงื่อนไขการเลือกส้ม เลือกส้มให้ได้ หนึ่ง กิโล หนึ่ง ถ้าน้อยกว่าให้หยิบส้มเพิ่ม สอง ถ้ามากกว่าให้หยิบส้มออก สาม ถ้าเท่ากับ หนึ่ง กิโลแล้วให้หยุดหยิบส้ม แล้วก็ในข้อ ห้า ก็คือจ่ายเงินให้กับคนขาย สอง การแสดงขั้นตอนวิธีแก้ปัญหาโดยการวาดภาพนะครับ คือการใช้รูปภาพมาอธิบายขั้นตอนวิธีการแก้ปัญหา ทำให้สามารถเห็นลำดับของขั้นตอนวิธีการทำงานได้ชัดเจนกว่าการแสดงขั้นตอนวิธีโดยการเขียนบอกเล่านะครับ ตัวอย่างเช่น โป้วาดภาพแสดงลำดับขั้นตอนการเลือกซื้อส้ม หนึ่ง กิโล เป็นตามดังภาพนี้นะครับ หนึ่ง หยิบถุงพลาสติก สอง หยิบส้มใส่ถุง สาม ชั่ง คราวนี้ยังไม่ถึง หนึ่ง กิโลใช่ไหมครับ เพราะโป้ต้องการ หนึ่ง กิโล ก็ สี่ หยิบส้มเพิ่ม ห้า ดูน้ำหนักที่ชั่งนะครับ ตอนนี้เกิน หนึ่งกิโล หก ก็เลยหยิบส้มออก และ เจ็ด ดูแล้วได้ หนึ่งกิโลพอดีนะครับ ก็เลยชำระเงินครับผม สาม การแสดงขั้นตอนวิธีแก้ปัญหาโดยใช้สัญลักษณ์หรือผังงานนะครับ คือการใช้สัญลักษณ์อธิบายขั้นตอนวิธีการแก้ปัญหา เมื่อปัญหาที่ต้องการแก้ไขมีความซับซ้อนมากขึ้น ความยุ่งยากในการเขียนอธิบายขั้นตอนวิธีการแก้ปัญหา ก็มักจะมากขึ้นด้วย การใช้ผังงานจะทำให้สามารถอธิบายขั้นตอนวิธีการทำงานได้สะดวกยิ่งขึ้นนะครับ นะ โดยสัญลักษณ์ของ ผังงานอย่างง่ายนะครับ ก็จะมี แบบนี้นะครับ หนึ่ง สัญลักษณ์เริ่มต้น สตาร์ท หรือสิ้นสุดนะครับ สอง สัญลักษณ์การตัดสินใจนะครับ Decision สาม สัญลักษณ์กระบวนการทำงาน คือ process นะครับ สี่ สัญลักษณ์ทิศทางของข้อมูลนะครับ เป็นลูกศรคือ flow line และ ห้า สัญลักษณ์จุดเชื่อมต่อนะครับ เป็นจุดสีแดงคือ connector นะครับ ครับ เมื่อโป้นำสัญลักษณ์เมื่อกี้นี้นะครับ มาเขียนเป็นผังงานแสดงลำดับขั้นตอนการเลือกซื้อส้ม หนึ่งกิโล ก็จะได้เป็นแบบนี้นะครับ หนึ่ง สัญลักษณ์เริ่มต้นครับ สอง สัญลักษณ์กระบวนการนะครับ คือ process นะครับ หยิบถุงพลาสติก สัญลักษณ์กระบวนการนะครับ หยิบส้มใส่ถุงพลาสติก สัญลักษณ์กระบวนการอีกนะครับ ก็คือนำส้ม ไปชั่งบนเครื่องชั่งนะครับ จากนั้นมีสัญลักษณ์เงื่อนไขนะครับ คือ ถ้าส้มมีน้ำหนักน้อยกว่า หนึ่งกิโลหรือไม่ ถ้าใช่ ใส่ส้มเพิ่มนะครับ แล้วก็นำกลับไปชั่งใหม่ แต่ถ้าไม่ใช่ ก็ต้องมาดูว่าส้มมีน้ำหนักมากกว่า หนึ่งกิโลหรือเปล่านะครับ ถ้าใช่ก็ให้หยิบส้มออกแล้วนำกลับไปชั่งใหม่ แต่ถ้าส้มเท่ากับ หนึ่งกิโลพอดี ก็ให้จ่ายเงินให้กับคนขาย แล้วก็สิ้นสุดกระบวนการครับ ครับ งานของเด็กชั้นป สาม ที่ครูให้ทำในครั้งนี้นะครับ คือใบงานที่ หนึ่งจุดสองจุดหนึ่ง นะครับ เรื่องการแสดงอัลกอริทึมครับ อ่า จากคำชี้แจงนี้นะครับ ให้นักเรียนพิจารณาสถานการณ์แล้วแสดงอัลกอริทึมออกมาเป็นขั้นตอน โดยวิธีการบอกเล่า การวาดภาพ และการใช้สัญลักษณ์นะครับ อ่า จากภาพนี้นักเรียนจะเห็นว่าเป็นภาพห้องครัวใช่ไหมครับ ในโรงอาหารของโรงเรียนมักพบปัญหานักเรียนทานอาหารแล้ววางจานทิ้งไว้บนโต๊ะอาหาร ให้นักเรียนวางแผนเพื่อแก้ปัญหา แสดงขั้นตอนการแก้ปัญหาการทานอาหารแล้วไม่เก็บจานจากการบอกเล่า การวาดภาพและการใช้สัญลักษณ์ให้ถูกต้อง หากทำเสร็จให้ตรวจสอบว่าถูกต้องหรือไม่ คราวนี้เขาก็บอกว่า ให้นักเรียนแสดงขั้นตอนการแก้ปัญหาโดยการบอกเล่าก่อนนะครับ อ่า เราก็มาดูวิธีการเลยครับ วิธีการของการบอกเล่าโดยอธิบายเป็นข้อนะครับ จากปัญหาที่เราพบว่า เฮ้ย นักเรียนทานอาหารแล้วก็วางจานทิ้งไว้บนโต๊ะอาหาร นักเรียนจะมีวิธีการแก้ปัญหาอย่างไร จากการทานอาหารแล้วไม่เก็บจาน เราก็มาดูขั้นตอนเลยนะครับ เริ่มจาก หนึ่ง ไปซื้ออาหารหรือไปรับอาหารมานะครับ สอง นำอาหารมารับประทานที่โต๊ะ สาม รับประทานอาหารเสร็จแล้ว สี่ นำภาชนะไปเก็บที่จุดเก็บภาชนะ ห้า กลับมาตรวจสอบอีกครั้งนะครับ ว่ายังมีภาชนะอยู่บนโต๊ะหรือไม่ คราวนี้เราจะมีข้อย่อยนะครับ คือ ห้าจุดหนึ่ง ถ้ายังมีภาชนะวางอยู่บนโต๊ะ ให้กลับไปทำข้อ สี่ ใหม่ครับ คือนำภาชนะไปเก็บที่จุดเก็บภาชนะ แต่ถ้าข้อย่อยที่สองนะครับ ห้าจุดสอง ถ้าไม่มีก็ให้สิ้นสุดการทำงานไปที่ข้อ หก เลยครับ คือจบการทำงานครับ อ่า นี่นะครับ ให้นักเรียนแสดงขั้นตอนวิธีการแก้ปัญหาโดยการวาดภาพใช่ไหมครับ โอเค งั้นเราไปดูกันเลย ภาพที่แสดงขั้นตอนการแก้ปัญหาโดยการวาดภาพ เด็กทานอาหารแล้วก็ไม่นำจานหรือภาชนะไปไว้ที่จุดเก็บภาชนะนะครับ อ่า เรามาดูเลยนะครับ ภาพที่หนึ่ง จะเห็นว่าเด็กนักเรียนไปรับอาหารหรือไปซื้ออาหารใช่ไหมครับ ต่อไปภาพที่สอง นำอาหารมาทานที่โต๊ะอาหาร ภาพที่สาม รับประทานอาหารเสร็จ ภาพที่สี่ นำภาชนะไปเก็บที่จุดเก็บภาชนะ จากนั้นเราก็มาทำการตรวจสอบ หากกลับมาดูที่โต๊ะยังมีภาชนะวางอยู่ ให้นำกลับไปเก็บอีกครั้ง แต่ดูที่โต๊ะแล้วไม่มีภาชนะวางอยู่อีกใช่ไหมครับ ก็ถือเป็นการสิ้นสุดการทำงานนะครับ ครับ และในส่วนของใบสุดท้ายนะครับ ที่จะแก้ปัญหาเด็กนักเรียนไม่นำจานหรือภาชนะไปเก็บไว้ที่จุดเก็บภาชนะในใบสุดท้ายนะครับ ซึ่งเป็นการแสดงวิธีการแก้ปัญหาโดยใช้สัญลักษณ์หรือโฟลว์ชาร์ตนะครับ งั้นเราไปดูกันเลย สุดท้ายแล้วนะครับ การแสดงขั้นตอนวิธีการแก้ปัญหาโดยการใช้สัญลักษณ์ flowchart นะครับ ในการเขียนผังงานนะครับ นักเรียนจะต้องใช้สัญลักษณ์การเขียนผังงานให้ถูกต้องกับการใช้ข้อมูลนะครับ อ่า ในส่วนแรกเลยนะครับ เริ่มต้นครับ ใส่ใช้สัญลักษณ์เริ่มต้นครับ แล้วก็มีลูกศรทิศทางนำข้อมูลนะครับ จากนั้นมาสัญลักษณ์กระบวนการทำงานนะครับ กระบวนการทำงานนี้คือซื้ออาหารหรือไปรับอาหารนะครับ แล้วก็ลูกศรชี้ทิศทางของข้อมูลนะครับ ต่อมาก็เป็นสัญลักษณ์กระบวนการทำงานนะครับ โดยมีข้อมูลอยู่ว่านำอาหารที่ได้รับมาทานที่โต๊ะนะครับ ต่อไปข้อมูลต่อไปก็คือรับประทานอาหารจนเสร็จ และข้อมูลต่อมาก็คือให้นำภาชนะที่ทานเสร็จแล้วนะครับ ไปเก็บที่จุดเก็บภาชนะนะครับ อ่า ต่อมาก็ตรวจสอบว่าที่โต๊ะยังมีภาชนะอยู่หรือไม่นะครับ ถ้ายังมีอยู่ก็นำไปเก็บอีกครั้งนะครับ แต่ถ้าตรวจสอบแล้วไม่มีภาชนะแล้วก็สิ้นสุดการทำงานครับ จะเห็นได้ว่าถ้าเป็นเงื่อนไขเป็นกระบวนการทำงาน แล้วก็จุดเริ่มต้นหรือจุดสิ้นสุดจะมีสัญลักษณ์ที่ไม่เหมือนกันนะครับ เพราะฉะนั้นนักเรียนจะต้องวาดรูปสัญลักษณ์ให้ถูกต้องนะครับ ต่อไปนะครับ ในข้อสุดท้าย นักเรียนสามารถนำแสดงขั้นตอนวิธีการแก้ปัญหาโดยใช้อัลกอริทึมไปใช้ประโยชน์อะไรได้บ้างในชีวิตประจำวัน การนำแสดงขั้นตอนวิธีการแก้ปัญหานี้ ไปทำเป็นป้ายประกาศให้นักเรียนคนอื่นปฏิบัติตามให้เข้าใจง่าย ทั้งการแสดงวิธีการแก้ปัญหาแบบการบอกเล่า การวาดภาพ และการใช้สัญลักษณ์ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับขั้นตอนในการแก้ปัญหาโดยการนำอัลกอริทึมเข้ามาใช้ในการแก้ปัญหา เพื่อให้แสดงขั้นตอนของวิธีการแก้ปัญหาได้อย่างชัดเจนนะครับ ต่อจากนี้ก็ขอให้นักเรียนได้ทำใบงาน เพื่อที่จะได้ส่งคุณครู ตั้งใจทำ ตั้งใจเรียน จะได้เป็นเด็กเก่งนะครับ สวัสดีครับ